สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ ยี่สิบสี่ จักรพรรดิหัตถ์ปีศาจ หลัวเฟิงนอนอยู่บนเตียงและลืมตา จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นนั่งเขาส่ายหัวและหัวเราะว่า ความรู้สึกเมามันวิเศษมาก หายากนักที่จะเพลิดเพลิน เขาผลักประตูและเดินออกไปนี่คือลานในบ้านของทรูยานเขาเคยดื่มกับครูมาก่อนและดื่มเพียงถ้วยเดียว จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาพุ่งสูงขึ้น ลมพัดเมื่อเขามองดูกฎที่มองเห็นได้ซึ่งโคจรอยู่บนท้องฟ้า ฉันรู้สึกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และปัญหาทั้งหมดของฉันก็หมดไปแม้ว่าการเมาบ่อยๆจะทำให้คนเป็นทุกข์ ผู้ที่เข้มแข็งและสนุกสนานกับมันเป็นครั้งคราวก็เป็นการปลดปล่อยรูปแบบหนึ่ง หลัวเฟิงเดินออกจากสนามและเดินไปรอบๆบ้านของทรูหอยานพบกับสาวกหลายคนในนามและสาวกที่แท้จริง พูดคุยกับพวกเขาครู่หนึ่ง เขาได้ส่งสายใยแห่งจิตสำนึกไปสู่จักรวาลเสมือนจริงเพื่อเริ่มต้นธุรกิจของเขา ภูเขาหยูเซียงอวิลล่าของหลัวเฟิง ก่อนที่ฉันจะไปไอเฮลสตาร์ฉันควรเตรียมตัวให้ดีก่อน หลัวเฟิงนั่งที่โต๊ะและครุ่นคิด คู่มือนิรนามมีทั้งหมดห้าเล่มและเขาได้รับมาสองเล่มแล้วอีกสามเล่มอยู่ในพื้นที่ลับสามแห่งที่แยกจากกัน ตามคำแนะนำที่เขาได้รับในระดับหลอดแห่งภาคเขาสามารถไปหาคนแรกได้และคนแรกอยู่ในพื้นที่ลับอันห่างไกล ภายในดาวนรกน้ำแข็งจากข้อมูลที่อาจารย์ให้มาเขารู้ว่าที่นี่อันตรายแค่ไหน นี่เป็นการทดสอบที่อาจารย์มอบให้กับสาวกของเขา ในขณะที่เขาเข้าใจไพ่ตายทั้งหมดของเขา การทดสอบที่ให้มามักจะผลักดันเขาถึงขีดจำกัดของเขา หากไม่มีการเตรียมการเพียงพอเขาจะเข้าไปในพื้นที่โดยประมาทได้อย่างไร การเดินทางสงครามนอกพื้นที่ทั้งหมด การล่าในหอคอยดวงดาวมีการต่อสู้ สี่สิบหก ครั้ง ฉันได้รับสมบัติแบบผสมรวม สองจุดแปดหก ล้านล้านองค์ประกอบ ฉันยังได้หอคอยแห่งการแยกตาข่ายน้ำแข็งและสมบัติที่แท้จริงของนาฬิกาโบราณด้วย เขาคิดว่าในบรรดาสมบัติทั้งสามนี้หอคอยแยกมีค่าน้อยที่สุดอีกสองอันราคาอย่างน้อย สองจุดแปดหก ล้านล้าน เงินสดมีความสำคัญต่อจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามสำหรับอัศวินพวกเขาแลกเปลี่ยนสมบัติเป็นส่วนใหญ่ มีสมบัติสองสามอย่างที่สามารถซื้อด้วยเงินสดซึ่งมีประโยชน์กับพวกเขา ฉันไม่สามารถขายสมบัติทั้งสามนี้ได้ เพราะมันยากที่จะซื้อกลับคืนมา ส่วนอื่นๆมีมูลค่า สองจุดแปดหก ล้านล้านพร้อมด้วยคะแนนสมทบกว่า สามแสนล้านคะแนนและคะแนน หนึ่งแสนล้านคะแนนจากภูเขาฟ้าปฐมกาล ฉันควรใช้มันอย่างไร หลัวเฟิงครุ่นคิด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเอง ต่อไป เขาต้องทิ้งไพ่ตายให้ครอบครัวของเขา และเขาต้องเสริมกำลังทีมนักรบของเขา เขามีนักรบทั้งหมด สิบสาม คนที่อยู่ภายใต้เขาตอนนี้ หากไม่ใช่ขอบเขตของจักรพรรดิพวกเขาเป็นจักรพรรดิดวงวิญญาณขั้นสุดยอด และทุกคนก็ต้องการการเสริมกำลัง ขณะที่เขาไตร่ตรองบาบาต้าก็ตะโกนบนไหล่ของเขาว่า หลัวเฟิงมีจดหมายมาจากผู้นำเมืองพริมอลเคออส เจ้าเมือง หลัวเฟิงตกใจเคาะอากาศทันทีหน้าจอปรากฏขึ้นและจดหมายก็ปรากฏต่อหน้าเขา หลัวเฟิงแตะอีกครั้งและอ่านจดหมาย รายละเอียดค่อนข้างยาว สาระสำคัญของมันคือ คุณไม่สามารถเปิดเผยความลับของจักรพรรดิเบลดริเวอร์ ย้อนกลับไปแล้ว หนึ่งร้อยแปด ผู้จัดการของฮงอไลแอนอาจเชิญคุณเข้าร่วมเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการ แต่ไม่มีสิทธิ์ในการดูภาพของคุณ ดังนั้นจึงไม่มีคนรู้ว่าคุณคือเบลดริเวอร์ แม้ว่าคุณจะสามารถเข้าร่วมพันธมิตรในชื่อเบลดริเวอร์ได้ในภายหลังแต่สิ่งนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณคือเบลดริเวอร์ เพราะพันธมิตรมีแนวปฏิบัติ สามารถเชิญจักรพรรดิองค์ใดก็ได้เข้าสู่พันธมิตรโดยตรงโดยไม่ต้องให้ผู้จัดการอภิปราย เฉพาะส่วนเพิ่มเติมบางอย่างเท่านั้นที่ต้องการ แม้แต่ผู้จัดการ หนึ่งร้อยแปด คนพวกเขาคงคิดว่าเบลดริเวอร์เป็นจักรพรรดิอีกองค์ที่ได้รับเชิญ ข้อมูลประจำตัวสมาชิกของพันธมิตรทั้งหมดถูกเก็บเป็นความลับ เนื่องจากผู้จัดการ หนึ่งร้อยแปด คนไม่สามารถรับข้อมูลโดยละเอียดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรบที่แข็งแกร่ง ผู้นำศาลเจ้าของเผ่าพันธุ์อื่นจะไม่มีวันได้รับข้อมูลลับของมนุษยชาติ มีเพียงผู้นำศาลเจ้าที่เป็นมนุษย์เท่านั้นที่มองเห็นได้ เพราะฉะนั้น เนื่องจากคุณผ่านภูเขาท้องฟ้าพริมอล คุณสามารถเข้าสู่พันธมิตรได้ทันที ฉันจะจัดสถานที่พิเศษให้คุณเอง ทุกครั้งที่คุณเข้าสู่พันธมิตร คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ตัวละครไหนอเข้าสู่พันธมิตรก็ได้ เบลดริเวอร์ในเขตเล็กๆของคุณหรือในฐานะหลัวเฟิงในสถานที่ใหม่ สำหรับตัวตนของหลัวเฟิงคุณมีสถานะและสิทธิพิเศษที่สูงมาก ตราบใดที่คุณไม่ทำผิด พันธมิตรห้องจะไม่เปิดเผยตัวตนของคุณ คุณต้องจำไว้ว่าคุณไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของคุณในฐานะเบลดริเวอร์ได้ในตอนนี้ รายละเอียดของจดหมายค่อนข้างยาว ซึ่งคำเตือนนั้นค่อนข้างรุนแรง เห็นได้ชัดว่าความสำเร็จของเบลดริเวอร์ทำให้ผู้นำเมืองตกใจ หากเผ่าพันธุ์อื่นไม่รู้เรื่องนี้ พวกเขาคงไม่รู้ว่าเขามีการเผชิญหน้าพิเศษ แม้แต่หัวหน้าเมืองก็ไม่อยากเชื่อเขา เขาถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เผ่าพันธุ์อื่นเต็มใจจ่ายราคามหาศาลเพื่อฆ่าเขาอย่างแน่นอน นั่นคงจะลำบากใจ ต่อจากนี้ไปฉันจะมีสองตัวตนคือเบลดริเวอร์และหลัวเฟิงเขาหัวเราะเมื่อดูจดหมาย คุณควรภูมิใจผู้นำเมืองได้จัดเตรียมให้คุณมีสองตัวตนในพันธมิตรหงส์บาบาต้าขนาดเท่ากำปั้นบนไหล่ของเขาตะโกนเสียงดัง เอกลักษณ์ของเบลดริเวอร์ของคุณนั้นน่าตกใจเพราะความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณนั้นเกินขอบเขตของจักรพรรดิมากมาย มันใกล้เคียงกับเซเว่นเบลดและไลฟ์ฟอลย้อนกลับไปเมื่อฉันติดตามอาจารย์ของคุณไปทั่วจักรวาล เราเคารพนักรบเช่นคุณและเราไม่กล้ารุกรานนักรบเช่นนั้น หลัวเฟิงตกตะลึง หูเหยียนป๋อ เขาจำไม่ได้ว่าฮูยานโบถูกฆ่าตายในตอนนั้นโดยอมตะที่เป็นจักรพรรดิ และเขาก็จำได้ว่าต้องช่วยเขาล้างแค้นเพื่อชดใช้มรดกให้เขาฮูยานโบได้ให้ความช่วยเหลืออย่างมากแก่เขาในตอนแรก หากปราศจากมันเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะกลายเป็นนักรบที่สมบูรณ์ แต่เส้นทางจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อก่อนบาบาตะ คนที่ฆ่าปรมาจารย์ของดาวเคราะห์หยุนโม่ หลัวเฟิงถามว่า คุณไม่อยากพูดในตอนนั้นตอนนี้ฉันแน่ใจว่าคุณสามารถบอกฉันได้ หลัวเฟิงเจ้าจะแก้แค้นให้อาจารย์หรือไม่ บาบาต้ารู้สึกตื่นเต้นมาก อืม หลัวเฟิงพยักหน้า หลังจากที่ฉันได้เตรียมสมบัติในเมืองพริมอลเคออสแล้วฉันจะไปเยี่ยมบ้านของฉันเมื่อเสร็จแล้วฉันจะไปที่ไอเฮลสตาร์ระหว่างทาง ฉันจะไปล้างแค้นให้เจ้านายเก่า ฮ่าฮ่าถ้าคุณไปตอนนี้มันจะง่ายมาก บาบาต้ากล่าวว่า ในตอนนั้นฆาตกรเป็นปรมาจารย์วิญญาณจักรพรรดิต่ำ เขาเรียกว่าซัวหลัวผู่หรือจักรพรรดิหัตถ์ปีศาจสำหรับความแข็งแกร่งของเขาตอนนี้ ฉันไม่แน่ใจนักผ่านไปเพียงไม่กี่หมื่นปีเขาไม่ควรโตเกินไป มือปีศาจสู้ลัวปู หลัวเฟิงพึมพำเขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ฉันจะไปที่เมืองพันธมิตรหงส์ก่อนเพื่อขายและซื้อของ หลังจากนั้นฉันจะค้นคว้าเกี่ยวกับเขา แม้ว่าเขาจะไม่สนใจจักรพรรดิชั้นต่ำ แต่เขาก็ยังต้องศึกษาศัตรูให้ดีพอที่จะป้องกันไม่ให้เขาหนีไปได้ในภายหลัง จักรวาลเสมือนจริงเมืองพันธมิตรหงส์มีเขตเล็กๆมากมายภายในเมืองและทุกๆแห่งมีที่อยู่อาศัยไม่เกินหนึ่งหมื่นแห่งแม้ว่าช่องว่างจะถูกแยกจากกัน บางเขตเล็กๆมีทรูยาน Heavenly Feather Seven Blessing สิ่งมีชีวิตดังกล่าวราคาและมูลค่าของเขตเหล่านี้จะทะยานขึ้นในที่สุดเพื่อให้สามารถใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตดังกล่าวได้ทำให้ผู้คนสามารถเป็นเพื่อนกับพวกเขาได้ง่ายขึ้น นี่คือเขตใหม่ของฉันเหรอ หลัวเฟิงเดินออกจากบันไดและมองออกไปข้างนอก หลัวเฟิง ท่านเป็นอย่างไรบ้างฝ่าบาทฝ่าบาท ดังก้อง หลัวเฟิงหันไปมองมนุษย์คนหนึ่งและนักรบเผ่าพันธุ์อื่นเดินเคียงข้างกัน มนุษย์มีผมสั้นสีน้ำเงินและดวงตาของเขาเป็นสีฟ้าด้วยเขาสวมชุดเกราะเรียบง่ายใบหน้าของเขามีรอยสลักสีน้ำเงินทอ รอยยิ้มของเขาเป็นมิตร คุณคือจักรพรรดิเพลิงแห่งความฝันใช้ไหมอ หลัวเฟิงตกตะลึงเขาได้ตรวจสอบสิ่งมีชีวิตของมนุษยชาติแม้ว่าจะมีข้อมูลออนไลน์เพียงเล็กน้อย แต่ข้อมูลทั้งหมดมาพร้อมกับรูปภาพและวิดีโอ ครูของคุณทรูยันอยู่ในเขตนี้ด้วย ตอนนี้เขาอยู่ในเมืองชั้นใน เขายิ้ม หลัวเฟิงนี่เป็นหนึ่งในสามเขตชั้นนำของเมืองพันธมิตรหงส์จักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ที่นี่ นักรบเผ่าอื่นที่อยู่เคียงข้างเขาพูดดรีมไฟแนะนำ นี่คือจักรพรรดินาน เอส เอช ไอ ของเผ่าทูโอมาเขาเป็นจักรพรรดิที่พิเศษที่สุดในรุ่นน้องในเผ่าพันธุ์ของเขา จักรพรรดินานซีกล่าวว่า นั่นก็มากเกินไปที่จะชมเชยฉันต่อหน้าเขาฉันรู้สึกละอายใจ หลัวเฟิงมองดูนาน เอส เอช ไอ อย่างระมัดระวังในขณะที่เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับเขามาก่อนอย่างแน่นอน ทั้งสององค์อาจไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นพี่น้องกันทั้งชีวิตและความตาย พวกเขามักจะสำรวจด้วยกันดรีมไฟนั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมาและแทบจะไม่ใช้พลังกดดันผู้อื่น แอลมานไม่ง่ายเลยที่จะทำให้เขาโกรธ แต่นานซีกลับตรงกันข้าม เขาอาจดูเรียบง่ายเช่นกันอันที่จริงเขาดูร้ายแข็งแกร่งกว่าไลฟ์ฟอลหรือแบล็กทูมอย่างน้อยหลายร้อยเท่าชื่อเสียงของเขาถูกสร้างขึ้นจากการสังหารหมู่ เจ้าผู้กระหายเลือดเช่นนี้ช่างดูเรียบง่ายเสียจริง หลัวเฟิงคิด คุณไม่สามารถตัดสินหนังสือจากปกได้จริงๆเล่มหนึ่งเป็นมิตรมากในขณะที่อีกเล่มหนึ่งดุร้ายแต่พวกเขาก็เป็นคู่ชีวิตหรือความตาย ช่างน่าสนใจเหลือเกิน เขตเล็กๆแห่งนี้ดูเหมือนว่ามีนักรบที่ทรงพลังมากมายจริงๆ หลัวเฟิงคิด เขาเดินไปรอบๆจำนวนสิ่งมีชีวิตมากกว่าเขตของเบลดริเวอร์มีนักรบทั้งหมดมากกว่า แปดพัน คนโดยมีขอบเขตจักรพรรดิเกือบ หนึ่งพัน ตัวและยังมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอื่นๆอีก สองสาม ตัวเช่นดรีมไฟและนาน เอส เอช ไอ เป็นต้น ตอนนี้ชื่อของหลัวเฟิงยิ่งใหญ่มาก ใครก็ตามที่สามารถผ่านภูเขาฟ้าปฐมกาลได้ถูกกำหนดให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่ดรีมไฟและนาน เอส เอช ไอ ก็สุภาพกับเขามากกว่าจักรพรรดิองค์อื่นๆ หลัวเฟิงสำรวจถนนทั้งสายและทำความคุ้นเคยกับมัน เขากลับไปที่วิลล่าของตัวเองบนภูเขาหยูเซียงอ และเริ่มวางแผนว่าจะทำอย่างไรกับของที่ริบมาได้จากการสู้รบของเขา